ป้าไข่ขาววันนี้เรามาเตรียมเสบียงส่งให้พี่น้องที่เอ่ออยู่ชายแดนมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้เราก็ดีใจสิเพราะเขาเขาก็ต้องไม่มีอะไรเนาะหนีมาก็มีแต่เสื้อผ้าเราก็ต้องเอาอาหารกับข้าวไปให้เขากิน อ่าเพราะว่าเราคนไทยด้วยกันเนาะหนีมาจากทางโน้น ก็ไม่มีอะไรพวกเราก็เอาไปให้เขาเสบียงไปให้เขากินเราก็ดีใจที่พวกเราก็มีความรู้สึกว่าดีสิ เขาจะได้กินจะได้ ใช้อะไรกันบ้างเขาเดือดร้อนอะไรเราก็เอาไปให้เขาทางโน้นเขาก็แพ็คน้ำให้อยู่เดี๋ยวก็เอาน้ำไปด้วยอีก ทุกอย่างแหละอาหารเนาะเอาไปให้เขาหมดนะคะ
อืมค่ะ
เพราะว่าเขาก็มาแต่ตัวก็เสื้อผ้าบางชุดเท่านั้นเอง ถ้าเรามีอะไรเราก็เอาไปให้เขา
ค่ะก็
เมื่อเราเอาของไปให้เขาแล้วก็ถามกันหน่อยว่าอยากได้อะไรบ้าง แต่อยากได้อะไรเรารู้เราก็มาเอาที่บ้านลาดเราไปแจกเขา
ค่ะ
อ่าเพราะว่า
ส่งกำลังใจให้พี่น้องที่ประสบ
เออ
เหตุ